สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เราก็มาอยู่กับมิสเตอร์แซมและผม PEG ครับ อยู่กันในเกมเอ่อ The Splinter Cell นะฮะ ไม่มี The Splinter Cell เลย โอเค Splinter Cell Blacklist โอเค ผม PEG ก็ไม่ได้ไม่ได้หาอะไรลง YouTube ของผมมานานละ
Drone traffic status.
channel ผมเงียบเลย เออ เฮ้ยสวัสดี เออ นะฮะ เราจะมาคุยกันต่อ วันนี้เราก็จะมาลองเล่น วันนี้จะมาเล่น The วันนี้จะมาเล่น Splinter Cell ให้ดูนะฮะ เฉยๆเล่นให้ดูเฉยๆคือแบบ ไม่มีอะไรทำแล้วอ่ะ ผมว่างมากอ่ะ ปิดเทอมไง เออ ผมก็ไม่มีทำ
What's our status?
นะฮะ โอเค
Sam,
อะ ว่าไง
let me know if you want me to look into upgrading the plane.
What's our operational cover?
อ๋อจะชวนเข้าป่า เอ้ย ไม่ดีมั้งกริม ชุดไม่ใช่นะฮะ
How bad is the blowback from Benghazi?
When are we cleared to land?
We have to promise to bring Kobin back in one piece when we're done.
skip ไปนะฮะ กริมนี่เราเรามาหาภารกิจกับกิมนะครับ
Understood.
กิมนี่ภารกิจไป สรรหามาจากไหนก็ไม่รู้
Grim, you get anywhere with the analysis of engineer communication?
skip ไปนะฮะ กูขี้เกียจการรอคอย โอเค แล้วก็จะ เอ่อ อ่า รับ mission solo ครับ กูออนไลน์ไม่ได้ครับ กูออนไลน์ไม่ได้นะ กูต้องโซโล่ครับ โอเคครับ เริ่มกันเลย โอ้ อะไรเนี่ย ด่าน Hacker Dance Hacker Dance Hackers Dance เออ อ่านถูกเปล่าไม่รู้นะ ผมตกภาษาอังกฤษ โอเค ไม่เป็นไร <laughs> ท่านอาจจะไม่ได้อรรถรสที่สมจริงนะฮะ คืออาจจะได้ เนื้อเรื่องที่ไปไม่ครบนะฮะ
What am I looking at, Grim?
โอเค
That's the site. There are three key points inside where the data cables are accessible.
ผมตกภาษาอังกฤษ โอ เค ไม่เป็นไรผมประจานเลยเนี่ย
That's where you need to plant the tracers. I'm marking them on the blueprint and pushing that to your OPSEC.
ผมบอก ตรงไงผมไม่ โกหกผมไม่ตอแหลฮะ เออ ผมบอกตรง มีระเบิดด้วย ผมไป test มาแล้ว คือเล่นมา เล่น เออ เห็นว่าเกมสนุกดี ผมก็เลย เอา เอาลงสักหน่อยนะ มีคนอยู่นี่นะฮะ เดี๋ยว แล้วจะไปแฮกเกอร์ตามจุด A B C ตามลำดับเลยนะฮะ ยัง อ่า หน้าต่าง ตรงนั้นมีหน้าต่างนะครับ นั่นน่ะ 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 โอเค ที่นี่หันอยู่อ่ะ มีเดีย โอเคครับ แล้วก็มาละ เราจะไปหน้าต่างบานนี้กัน เกมนี้นี่ถ้าหน้าต่างเปิดอยู่หรือหน้าต่างไม่มีอะไรกั้นเนี่ย เข้าเลยเลยฮะ เข้าได้เลย เข้าตามตอกนะฮะ ออกทางหน้าต่างไง ไม่ใช่นะฮะ โอเค ชึบ หลบก่อนนะฮะ มีเลเซอร์ครับตรงนี้ เฮ้ย ได้ยินเสียงคนเดินด้วย แป๊บนะ ไหนอะ ช่างแม่ง สงสัยอยู่ตรงนู้นแล้วแถวนู้น โอเคเรามีท่อแล้วก็ขึ้นท่อครับ นะผมมาซ่อมท่อครับผมไม่รู้ครับโอเค เลเซอร์ต้อง ผ่านเลเซอร์ด้วยท่อ พอมันไปปุ๊บแล้วก็นั่นฮะนั่นแหละเฉลิวครับรอจังหวะนิดหน่อยเนี่ยตรงเนี้ย แล้วแถวเนี่ยบนหัวกูวะ ฮะเนี่ยนั่นไง นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ mark เลย mark เลยกูฆ่ามึงแน่นะฮะ โอเค แล้วก็จะไปจุด A ก่อนตรงนี้เองชั้นล่างสี่เมตรนิดเดียว
Ясно, что до города далеко. Но могли бы хоть склад какой-то устроить. Да здесь даже пиво нормальное нет.
มีสองคนเหรอ
Тут была пивоварня.
มามันคุยกันอะ
А у нас только какая-то ослиная моча.
ใครบ่นวะ เชี่ย
Нахера нас сюда послали?
มึงอะมึงอะ
Свист.
ยืนค้ำหัวผู้ใหญ่ไม่ดีนะเว้ย
Скорее бы отсюда убраться.
กูผมงอกขึ้นแล้วเห็นมึงเห็นปะเนี่ยไอ้เหี้ยยืนค้ำหัวผู้ใหญ่อู้ เออเนี่ยโอเคได้ เฮ้ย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 นั่นโอเคครับ อยู่ในห้องนี้ มีเลเซอร์อีกกูเวนกรรม จึ๊บนั่นไม่เป็นปัญหานะครับ เฮ้ยเดี๋ยว อันนี้ขึ้นได้ด้วย นี่ก็ต้องขึ้นได้ดิเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เย็ด ได้ด้วย แล้วกูไม่ขึ้นอ่ะขึ้นดิเออ ขึ้นดิขึ้นเออ เออแล้วกูจะขึ้นไปไหนต่อวะเนี่ย อ๋อนี่ไงเฮ้ยเชียมาเลยเฮ้ย ครับเราเผื่อไว้เลยเผื่อจุด C เนี่ยเขาเท่อะไอ้เหี้ย เนี่ยอยู่นี่ไง บันได ไม่เป็นไร โอเคลงครับแล้วก็จะไปแฮกจุด A ก่อน โปร่งนะครับโปร่งแฮก กันเลย
All right, Grim. I'm accessing your systems.
Были б деньги, это точно.
มาร์คไอไอบักไอบึกนั่นไว้
Жаль.
จุด B อยู่บนหัวเราอะเราไปขึ้น นู้น
The first data tap is active. Two more and you can get out of there.
เดี๋ยวนะ โอ้โห มียักษ์ด้วย นั่นอีกโอ้โห โอ้ไปตรงนู้นก่อนดีกว่าแม่ง
This place depresses. Why? It used to make beer.
ค่อยๆ เคลียร์กันไป โอเค ผมก็จะไปเอา mark ของผมคืนโดยการไปฆ่ามันนะฮะ ฆ่ามัน นี่อีกตัว ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น ไม่ได้ เดี๋ยวมันร้อง
Sure.
เรียกหน่อยเรียกหน่อย มาเน่ได้เออมาเน่ได้เออมึงอะไรมาเน่มาเน่นั่นแหละ เยี่ยมยอดกระเทียมเจียว อืมช้าไปแล้วอีกเนาะ นั่นแหละตายอย่างสงบ คบกับสันติภาพนะฮะ ไอ้ยักษ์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 ยักษ์ยักษ์ยักษ์ไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์มาร์กไม่ได้ด้วย เราเดินไม่เดินไปไม่ได้มีกล้องนะฮะกูเดินไปไม่ได้กูก็ เฮ้ยขึ้นท่อครับโอเคขึ้นท่อก่อนผมไม่รู้ผมมาซ่อมท่ออื้อผมไม่เกี่ยวอื้อ ใครตายผมไม่รู้มาซ่อมท่ออื้อ กูมาร์กแล้วครับ ตรงนั้นก็มีกล้องด้วย
Когда же тут появится нормальная жрачка?
ยิงเลยไม่ได้ถ้ามัน ใส่เสื้อเกราะถึงจะขึ้นแดงๆเงี้ย
Ясно, что до города далеко. Но могли бы хоть палатку какую-то устроить.
ไม่ได้นะฮะ
Да здесь даже пива нормально.
อ้อมหลัง
Тут была пивоварня. А у нас тут теперь какая-то ослиная моча.
เมื่อกี้มันยืนตรงนี้ ใช่ไหม เนี่ยกูเทคดาวบนหัวมึง ได้เลยนะฮะ
Хера нас сюда послали.
เฮ้ยทางนู้น
Свист.
เออ
Скорее бы отсюда убраться.
นู่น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 เออนั่นขาทะลุท่อด้วยเฮียกูงงเลย รอให้มันไปก่อนโอเคไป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  อู้ยไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นนั่นแหละมึงยืนไว้มึงยืนไว้อย่าเพิ่งไปนะ ขึ้นท่อเร็วๆอย่างฉับไว มันมีกึ่งสำเร็จรูปไวๆเลยอย่าเพิ่งเดินอย่าเพิ่งเดินอย่าเพิ่งเดิน นั่นแหละ โอ้โหร้องซะดังเลยห่านเฮ้ย ไปเข้าไปเข้าไปเข้าไป โอเคแล้วก็มาแฮกจุด C ครับ
Starting the hack now, Grim.
โอ้ยเลเซอร์มึงก็ส่องไม่หยุดเลยไม่เหนื่อยมั้งไงวะ ข้าวเครื่องก็ไม่กินอู้
Second data tap is online. Get the last one in place.
มันเก็บอีกตัวหนึ่งคือตรงนี้ เฮ้ยยิงได้เลยนี่หว่า Goodbye ลงมา ลงมา นั่นแหละ เก็บศพครับ เอ่อ เอาไว้นี่นะ เฮ้ย ไม่ได้เว้ย มีไอ้นี่ปิดอยู่ต้อง ตรงนี้แล้วกัน อ่ะ ลงไป อืม นอนไว้ นอนเฝ้าท่อให้กูหน่อย เผื่อ เดี๋ยว เดี๋ยวท่อ ท่อแตกก็เรียกกูด้วยนะฮะ ตรงนี้มีแล็ปท็อป เราจะมาเอา แต่เลเซอร์แม่งมีสามเส้นเลยอะ นี่ ไง นี่ นี่คิดอย่างงี้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ถ้ากูลงไปแล้ว กูจะขึ้นยังไงอะ เนี่ย กูกลัวตรงนี้ กูลงไปแล้วกูจะขึ้นยังไงวะ สวยเลยเนี่ย กูสวยเลยเนี่ย เอา เอาก็เอาเว้ย มันทำเกมมา มันต้องมีทาง ทางออกอยู่แล้วนะ โอ้โห สวยแล้วไงกู
Grim, tell Charlie I'm bringing something back for him.
โอเคเราแฮ็ก แล็ปท็อปเรียบร้อย นั่นไงกูว่าละ
I'm sure he'll be thrilled.
กูจะออกยังไงเนี่ย เอ้ย เยส เลเซอร์ขาด นั่นแหละ แจ๋ว อื้อหือ สุดยอด คิดว่า คิดว่าจะไม่รอดแล้วกู โอเคครับ แล้วก็จะไปจุด B วิ่งแม่งเลย เอ้ย ออกอย่างนี้ นี่นี่นี่ เออ เออ เด็กฉลาดชาติเจริญ เด็กเล่นในเกมชาติ ชาติก็เจริญครับ โอเค เฮ้ย ชึบ ชึบ เฮ้ย เฮ้ย อืม โอเค ลงครับ ขึ้นได้ไหมเนี่ยทางเนี้ย กูอยากขึ้นทางนี้มากเลย แล้วก็ไป ปีนหลังคาแม่งเลย แอสซัสซินแม่งเลยเชี่ย เฮ้ย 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 ใจเย็น ใจเย็น เราจะลองไปทางนี้ดูนะฮะ ขึ้นอีก ขึ้นอีก ขึ้น ขึ้น เออ ขึ้นอีก เออ ขึ้นอีก ขึ้นอีก เออ เนี่ย เฮ้ย ไม่ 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 ไม่ลง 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 ขึ้น ขึ้นอีก เออ ขึ้น เออ เยี่ยมยอดกระเทียมเจียวนะฮะ เฮ้ย เฮ้ย ผมต้องมาขึ้นทางนู้นนี่หว่า ลง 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 ขึ้นอีก ขึ้นอีก เออ อะไร อะไร ไป หัว หัว แต้ม หัว โอ้ ตกใจเลยกู เนี่ย อยู่ตรงนี้เองครับ แม่ง เทิบหน่อย เออ เทิบหน่อย เออ เอาไงไก่บึกนี่ดีวะเนี่ย อุ๊ย เฮ้ย มีตัวนี่หว่า เอาเลย โอ้ อ๋อ เลเซอร์เมื่อกี้นี้ โอเคครับ
Попробуем это сказать.
ฉันเห็นแก เฮ้ย ไปแล้ว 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 อยู่ในเงามืดเข้าไว้นะฮะ แล้วท่านจะดีเอง ยากว่ะ กิม กิมแบบหาภารกิจให้เรา เฮ้ย อุ้ย ขึ้น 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 อือหือ โห นู่นอีก โอเค ตัวล่างเราเคลียร์แล้ว เราก็จะเอามาร์คคืน โอเคครับ โอ้โห กล้อง ชิบ ชิบหายแล้ว มีอีกตัวกับวะเนี่ย เมาส์ก่อนนี่เฮ้ย รักตัวกลัวตายขึ้นไปข้างบนก็ไม่ได้
This place depressed. Why?
กูจะทำยัง ไง
It used to make beer, and now it makes murder.
เดี๋ยวนะ
Times change, my friend.
เออ
Times change.
ขึ้นได้วะ ไม่ได้มั้ง โอ้โห ดูแม่งยืนนี่ เออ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  เออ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  ท่อ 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 ขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ไหม ให้กูขึ้นหน่อยเถอะ ไม่ได้ ไม่ได้เลย ขึ้นไม่ได้เลย เราจะมาร์กตัวที่จำเป็นที่สุด โอเค สามตัวพอดี เอาไงดีวะ แน่ แน่ เด็กฉลาดชาติเจริญ เอ้า แล้วกูลงมาทำไมเดี๋ยวเฮ้ย เห็นกูปะวะ เฮ้ย ไม่เห็นเว้ย เฮ้ย ไปได้ ไปได้ ไปได้
Как они вообще в этом бардаке работают?
ไม่เดินมาแล้ว เอาอีก เอาอีก นี่ เอาอีก เอา อีก <laughs> เมื่อกี้ผมไปกด
Коробки от пиццы, пустые банки,
ผมไปกด drop
железо везде валяется.
ผมไปกดลง
Им так лучше работать.
กดขึ้นนี่สเปคบาร์แล้วกูก็นี่
Представляешь, сколько бы они могли сделать, если бы кто-то к порядку приучил.
ตามสเต็ป
Попробуем это сказать.
นั่น เสร็จกู <laughs> แน่ไหมแน่กัน แล้วให้กูขึ้นมาทำไอ้เท่อะไรวะเนี่ย ได้ข่าวว่าจุด บี อยู่ในนี้เหรอฮะ ฮะ อืม เฮ้ย นั่นเสา อืมไปเต้นอาโกโก้กันเถอะพวกเรานะฮะโอเค ลงดิไอ้เฮ้ ไม่ลง เราจะไปเต้นอาโกโก้กันนะฮะไม่รู้ว่ามันจะขึ้นได้หรือเปล่า ไม่ลองไม่รู้ เฮ้ยมันไม่ใช่เสานี่เครียดแล้วไงกูเครียดแล้วเครียดแล้วเครียดแล้ว มันไม่ใช่เสานี่โอ้กูตาถ่วยแกแม่ง ไม่เป็นไรครับ เอาเอาก็เอาวะ โหจริง โอ้โห ทางสวรรค์ โอ้โห บันได บันไดของกู ยัดแค่ แล้วกูจะไปยังไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย แต่ตรงนั้นมัน เฮ้ย ไม่ได้เว้ย เฮ้ยเสร็จ drop สิ drop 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 ลงลงลงนั่นแหละ อ๋อทางนี้นี่วะโหน่าจะเข้าตั้งแต่ทางนี้ตั้งแต่ทีแรกปึ๊บไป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  ไปจุ๊บไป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 อู้ ไม่เป็นไรคนเรามีพลาดกันได้นะฮะ แต่กูก็ไม่พลาดเว้ย เฮ้ยเฮ้ยหัวหัวอู้หูเฮ้ยไม่โดนนี่หว่าแต่ ขึ้นนี่ขึ้นขึ้นนี่ขึ้นขึ้นขึ้นนี่ ขึ้นเร็วขึ้นเร็วเออ แล้วก็จะไปทางท่อ นี่เลย จำจำขึ้นไปเลยจำขึ้นไปเลยพวกเออเยี่ยมมาก เยี่ยมยอดกระเทียมเจียว มึง มึงทำอะไร โอ้โหแล้วกูมาร์กไว้หมดแล้ว เอาไงกับมึงดีเนี่ย <laughs> ยิงไม่ได้เดี๋ยวมันรู้ตัว จิมิ จิมิจิมิ อืมไม่เป็นไร อืมกูไปแบบเงียบๆก็ได้ อืมนี่กูไม่แคร์
Сдается мне, в этом
นั่น เนี่ยไม่รู้ด้วยเอออืม
Как там в песне?
มีผู้ใหญ่อย่างนี้ชาติล่มจม
Что-то не могу вспомнить.
ไอ้เหี้ย ความรู้สึกช้าชิบหาย ปึ๊บลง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 โอ้ โอเคครับเราเอ๊ะเดี๋ยว อืมเวรแล้วไงกู ตรงนี้มี สองตัวนี้อีกแล้ว โอเคครับอืมกูมาได้ไงวะเนี่ย
This place depresses me.
Why?
It used to make beer,
มันอยู่ตรงนี้
and now it makes nerd.
ลงเหอะลง ลงลงเฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่ได้ได้
Times change, my friend.
ได้ได้
Times change.
ได้อยู่ได้อยู่นี่ นี่ไม่ได้เลยเฮ้ยได้เว้ย ไม่ได้เลยได้ไงได้ดิเออ เดี๋ยวนะผมไปทางนู้นก็ได้นี่หว่า หนามันไปแล้ว เฮ้ยเหี้ยมันยังมาทำไมเนี่ยเออ กูกำลังจะไปเลย หลับซะ หลับตาเถิดนะเออหลับซะ อู้งานมั่งก็ได้เออไม่ว่าอะไรหรอกเขาจ่ายค่าแรงอยู่แล้วเออโอ เค นี่กูจะวกไปวนมาทำไมวะนี่ เออ รู้สึกว่าเราต้องขึ้นข้างบนนะเนี่ย แอบก่อน ไปไม่รอดจริงๆว่ะอุตส่าห์ต้องขึ้นข้างบนแล้วล่ะ
Как они вообще в этом бардаке работают? Это ж свинарник какой. Капец. Ну и срач.
มีสองคนอีกโอ้ยตายตายตาย
Коробки от пиццы, пустые банки, железо везде валяется. Им так лучше работается. Представляю, сколько бы они могли сделать, если бы их кто-то к порядку приобщил.
อืม แย่แย่มากมากมากๆเลย
Попробуй сказать.
กูก็วนกลับมาที่เดิมนี่หว่า เฮ้ย เสร็จกูหมู น้อย
Похоже, ночь будет тихой.
มึงเสร็จกูหมูน้อย โอ้ติดอีกไอ้เหี้ย เทคดาวไม่ได้นะฮะติดไอ้เหี้ย ได้แล้ว ไม่รู้ไม่เห็นไม่รู้ไม่เห็นแบกก่อนเฮ้ยไม่ใช่มึง ไม่ใช่เออแบกศพอ้าไอ้เหี้ย โอ้ แม่งเอ้ยปืนกู
Знаешь, чего тут не хватает? Сауны? Ты что, фин, что ли? Нет, не сауны.
<laughs> แม่งเอ้ ยปืน
Представляешь, мне в этой развалюхе
กู มารอเป้าบัลเลอ
явно не хватает пивка.
ร์เลยลูกซอง
Точно. Везде пусто. Сколько бы пива поместилось.
นั่นแหละ ลูกซวยหัวคองลูกซองหัวควย
Эх, такая пивоварня зря пропадает. Были б деньги, могли бы восстановить.
โอเคครับ
Только денег надо до хрена, и времени тоже. Это точно.
เฮ้ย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 ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
Что?
โอ้ยสวยแล้วแม่งเดินมาเห็นอีกโอ้ย
Hey, I need some help here.
ตายชิบหายแล้วแม่งมันยัง ไม่เห็นเรานะครับยังยังยังไม่เห็นกูยังเฮ้ยเหี้ยไปยึบขึ้นมาลองเดินวนมาอีกรอบไปรู้เรื่องไงโอเค
I got your back.
You see anything?
เฮ้ยเข้าได้แล้วเว้ยเย้เคเคลียร์แล้ว
Hey, I need some help here.
เหลือ ก็เคลียร์ไปหมดแล้วนะครับนี่ก็เหลือแต่ไอ้ลำนั่นอะไปไหนแล้ววะ
You got it.
โอเคไม่มีใครรู้นะฮะอึ๊บอึ๊บเอ้ยแล้วกูจะวนทำห่านเลยวะเนี่ยมานะอ่ะโอเคอึ๊บขึ้นมามีกล้องนะฮะเอ้ย
You got anything?
สวยละ
I don't see anything.
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอึ๊บอืม
Nothing yet.
โอเค
We should split up. We'll cover more.
โอเคเราต้องลงไปใช่ไหมมันมีบันไดมีกล้องตัวเดียวใช่ไหมเนี่ยโอเคเดี๋ยววิ่งจุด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 ไปเลยวิ่งแบบจากหางจุดตูดไปเลยอันนี้ยังไงอ่ะครับเดี๋ยวเอ็กซเรย์แป๊บ <laughs> โอเคเคลียร์ลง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 อ๋อนี่ไงเฮ้ยในนี้ไม่มีเว้ยแฮกแฮกเลยแฮกเลย
Grim, I'm hacking into the servers in the control room.
เราเรียกติมนะครับฉันกำลังแฮกนะฮะโอเคหลอดไฟ
All the data taps are showing go, and the feeds are online.
เราจะไม่ยิง
Get to the extraction point and don't let them see you or we lose all the data.
ครับทีนี้ก็ หนีออกจากที่นี่ กูลงทางนี้เลย
Understood.
แล้วก็กูก็จะไปทางเดิมด้วย อ่า กูเมฟ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ไปไปไปเร็ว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 ดิ โอ้เย็ดเกียไปครับ เดี๋ยวดูไอ้หานั่นแป๊บ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ยักษ์ ไอ้ยักษ์ อ้า อุ้ย ไอ้ยักษ์เดินออกมาหูย แม่งเอ้ย นั่นน่ะ อื้อหือ รีบไปดีกว่าเว้ย เฮ้ยระเบิด อื้อหือ
Go for extraction.
เคลียร์แล้วครับ โอ้โหภารกิจนี้
Visual confirmation. Let's get you out of there.
เคลียร์เรียบร้อย ไอ้ยักษ์เดินมาไม่ทัน โอ้โห โชคดีไหม โกส นั่น สิบแปด สเกาะได้ตังค์พันสองพันเจ็ด อืม สุดยอดครับ โอเค นี่ผมก็มาเล่นให้ดู นิดหน่อยนะฮะ เกม Splinter Cell เล่นให้ดูเล็กน้อย เพราะว่าผมนี่ไม่ ไม่ได้ทำอะไรเลย YouTube ว่างเปล่านะ ขอบคุณครับที่รับชมนะฮะ สำหรับผู้คนที่ดู กด อย่าลืมกด Sub- Subscribe ด้วยนะฮะ ไม่มีอะไรให้ดูก็กดให้กูหน่อยนะฮะ ไม่เปลืองนะฮะ ไม่เปลืองแรง โอเค ขอบคุณมาก